สวัสดีครับพบกับโตโยต้ากาญจนบุรีนะครับแล้ววันนี้เราจะมารีวิวรถตอนเดียวติดคอกพร้อมใช้งานนะครับโดยผู้ที่จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับรถในวันนี้นะครับผมมีที่ปรึกษาทางการขายนะครับที่เชี่ยวชาญสำหรับรถประเภทนี้โดยเฉพาะเลยนะครับผมขอเรียนเชิญคุณปิ๊กครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับอยากให้พี่ปิ๊กช่วยอธิบายก่อนที่เราจะเข้าถึงเรื่องของการแต่งรถนะครับช่วยอธิบายนิดนึงว่ารถตอนเดียวของเรานะครับมีกี่ประเภทครับ
ก็มีด้วยกันอยู่ที่ สาม ประเภทนะคะ ก็จะมีตัวแชสซีนะคะ แล้วก็เป็นตัวตอนเดียวนะคะ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของตัว โฟร์ wheel นะคะ เครื่องยนต์ก็จะมีเป็นเครื่อง สองพันสี่ และ สองพันแปด นะคะ
แล้วรถที่เราจะมารีวิววันนี้เป็นรถรุ่นไหนครับ
รถ รีโว่เครื่อง สองพันสี่ นะคะ ตัวตอนเดียวค่ะ
ครับผมสำหรับรถคันนี้เนี่ยครับเราตกแต่งอะไรไปแล้วบ้างครับ
รถคันนี้นะคะก็มีการดัดแปลงแล้วก็คือเปลี่ยนเพลานะคะ เป็นเพลาลอยนะคะ แล้วก็มีการเสริมแหนบนะคะ ทั้งหมด สิบหก ตัวนะคะ พร้อมกับล้อกระทะผ่าขอบ สิบห้า นะคะ พร้อมกับยางบรรทุกนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของแผงข้างนะคะ
สำหรับรถประเภทนี้ครับมันเหมาะกับการใช้งานในรูปแบบไหนบ้างครับ
ในเรื่องของการบรรทุกนะคะ ที่มีน้ำหนัก สาม ตันขึ้นไปนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่ขึ้นอยู่กับลูกค้านะคะ ว่าจะไปบรรทุกหรือใช้งานเกี่ยวกับอะไรอะค่ะ
ครับเดี๋ยวเราไปดูตัวรถกันเลยนะครับไปเลยครับ
ค่ะ จากรถที่ได้กล่าวไว้นะคะ จะมีการบรรทุกหนักก็คือน้ำหนัก สาม ตันขึ้นไปนะคะ ก็จะมีการดัดแปลงช่วงล่างนะคะ ซึ่งเดี๋ยวปิ๊กจะพาไปชมช่วงล่างนะคะ ว่ามีการดัดแปลงอะไรบ้างนะคะ ช่วงล่างนะคะจะมีการเปลี่ยนเพลานะคะ เป็นเพลาลอยเพลาแอลเก่าญี่ปุ่นแท้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะมีการเสริมแหนบนะคะ ทั้งหมด สิบหก ตัวนะคะ รองรับการบรรทุกหนักทั้งหมด สาม ตันขึ้นไปนะคะ จะมีการเปลี่ยนตรงนี้นะคะสำหรับยางนะคะที่ใช้บรรทุกนะคะ ก็จะต้องมีการเปลี่ยนนะคะ เดี๋ยวชมด้านนี้นะคะ ยางนะคะจะเป็นกระทะนะคะ ผ่า สิบห้า นิ้วนะคะ แล้วก็ตัวยางนะคะ เป็นยางมิชลินนะคะ ที่รองรับเกี่ยวกับการบรรทุกหนักโดยตรงเลยนะคะสำหรับแผงข้างนะคะ เป็นเหล็กแฟมเลสนะคะ สูงเมตรสามสิบนะคะ ซึ่งลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ ว่าสามารถบรรทุกได้เยอะนะคะ ตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะคะ
ครับสำหรับลูกค้าเก่าโตโยต้านะครับตอนนี้ก็ทุกรุ่นนะครับก็มีการรับประกันตัวรถนะครับห้าปีนะครับหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับแต่สำหรับรถคันนี้เนี่ยมีการดัดแปลงเล็กน้อยนะครับการรับประกันของรถคันนี้จะเป็นยังไงครับพี่ปิ๊ก
การรับประกันของรถรุ่นนี้ก็ยังคงรับประกันเหมือนเดิมนะคะ ยกเว้นที่มีการดัดแปลงช่วงล่างนะคะ จะหมดการรับประกันออกไปจากโตโยต้านะคะ แต่ทางร้านที่เราไปติดตั้งให้นะคะ จะมีการรับประกันนะคะ ระยะอยู่ที่ หก เดือนนะคะ ซึ่งลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะว่า ร้านที่เราติดตั้งเนี่ยได้มาตรฐานแน่นอนค่ะ
พี่ปิ๊กครับแต่ว่าอุปกรณ์ต่างๆที่เราติดเพิ่มเข้าไปเนี่ยมีราคาค่อนข้างสูงนะครับอย่างนี้ต้องใช้เงินออกรถเยอะมากๆแน่ๆเลย
อันนี้ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ อุปกรณ์ที่เราติดตั้งเนี่ยสามารถบวกไปกับตัวรถได้นะคะ ทุกอย่างที่ลูกค้าต้องการเนี่ยบวกไปได้เลยนะคะ ให้ลูกค้าเนี่ยผ่อนไปกับค่างวดนะคะ
ก็เรียกได้ว่าลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องภาระตรงนี้นะครับ สามารถผ่อนได้ในค่างวดสบายๆเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นนะครับสำหรับลูกค้าเก่าโตโยต้านะครับใช้เงินออกรถเพียง หมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับแล้วก็ผ่อนเพียง เก้าพันเก้าร้อย เท่านั้นเองนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับสามารถโทรมาสอบถามตามเบอร์โทรทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ หรือทางช่องทางอื่นนะครับเว็บไซต์โตโยต้าการนะครับหรือ Facebook นะครับภาษาไทยนะครับโตโยต้ากาญจนบุรีครับสำหรับครั้งหน้านะครับจะมีโปรโมชั่นดีๆอะไรนะครับ ฝากติดตามนะครับทาง YouTube โตโยต้ากาญ Channel นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ